สวัสดีครับเพื่อนที่ได้ จอง หนังสือส่งไปให้เกือบหมดแล้ว เหลืออีก ไม่มาก ก็ทั้งหมดเนี่ย40 ชุด ทำบุญสร้างกุฏิ ไม้สักล้อมหอสวดมนต์ ชุดละ300 บาท ก็เป็นเงิน 12,000 บาท ในส่วนที่ผมส่งไปแล้ว แล้วผมได้เงินร่วมบุญมาเดี๋ยววันเสาร์นี้ผมก็จะไปถวายส่วนหนึ่งเลย และที่เหลือช่วงท้ายที่ส่งและบางท่าน อาจจะจองไว้แล้วท่าน ไม่อยากได้หรือยังไงก็จะเอาเท่าที่ท่านที่ ตอบรับหรือส่งที่อยู่มา ก็จะส่งไปให้ตามที่อยู่ การจัดทำไม่ได้หักค่าจัดทำหรืออะไรเลยครับเป็นงานกุศลล้วนๆเลย หนังสือภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเวชกรรมไทยในการบำบัดไข้ในพระคัมภีร์ตักศิลาประกอบไปด้วย ยา ขับพิษกระทุ้งพิษรุพิษยาแปรไข้ยาครอบไข้ ยาแก้ลมปลายไข้ ยาปรับธาตุ ทุกอย่างนี้เป็นภูมิปัญญาที่มีการใช้ในการแพทย์แผนไทย ตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่1ที่2ที่พบชัดเจน ก็มีบันทึก เรื่องโรคระบาดไว้ในช่วงหนึ่ง ที่ประเทศไทยเราได้โดนโรคระบาดก็มีการใช้ยาใน บันทึกต่างๆก็พบเช่น ยาจันทลีลา ยาจันทหฤทัย ยานารายถอนจักร ยาธาตุบรรจบยาปฐมธาตุ ยาประจุพิษ ทั้งหลายทั้งมวลสรุปจากการใช้จากประสบการณ์ ของกลุ่มแพทย์แผนไทยจิตอาสา แพทย์แผนไทยจิตอาสาที่ทำงานในระหว่างปี 2563 64 แล้วก็มาปี 65 อันนี้เป็น งานการกุศล แล้วก็จะไม่ได้ทำครับเพราะว่าเรา ทำเฉพาะ ช่วงที่ เราคิดว่ามีประโยชน์หลังจากนี้ก็คงจะเป็น โรคประจำถิ่น ก็คงจะแก้ไขกันได้ง่ายขึ้นแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ ร่วมบุญสร้างวัดขึ้นมาในครั้งนี้ เป็นรอบที่5รอบที่6แล้ว ก็บุญที่ท่านทำท่านก็ได้เองแหละ ได้เอง ใครทำอะไรก็ได้ครับไม่ต้องห่วงเลย ผมแค่เป็นคนที่ ชักนำช่วยเหลือให้เพื่อนๆมาร่วมกันเพื่อ ดำรงพระศาสนาและภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเพราะถ้าทำไว้ภูมิปัญญาตัวเนี้ย ยังอยู่ในประเทศไทยแน่นอนครับ แต่จะอยู่ในรูปแบบไหนอีกรุ่นไหนก็ยังเป็นรูปของการจารึกเป็นรูปแบบ จะเป็นหนังสือต่อไปอาจจะเป็นไฟล์ PDF หรือจะเป็น YouTube หรืออะไรก็ยังจะอนุรักษ์ภูมิปัญญาไว้ การอนุรักษ์ภูมิปัญญานั้นเป็นการดำรงเหมือนการอนุรักษ์พระศาสนาเราก็ต้องดำรงคำสอนของพระพุทธองค์ที่เป็นของเดิม แต่ปรากฏว่าตอนหลังมีสัทธรรมปฏิรูปสัทธรรมปฏิรูปคือการเปลี่ยนแปลง เอาของไม่จริงไป อ้างว่าพระพุทธองค์เป็นผู้สอน การแพทย์แผนไทยก็จะคล้ายๆงั้นแหละ การเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็จะเป็นการแพทย์ฝรั่งแต่อ้างว่าเป็นแพทย์แผนไทยเป็นคนคิดคนพูด ก็เลยต้องทำบันทึกไว้ แนวคิดการแพทย์แผนไทยไม่ฆ่าอะไรนะครับ เราไม่ไปฆ่าอะไรนั้นที่คุณไปฆ่ากันนะ เราขับมันออกไล่มันออก